สวัสดีครับเพื่อนๆชาว OverSeer ครับ วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์นะครับผม Imperial War Card Game สำโรงครับผมโดยทำแบบเร่งด่วนนะครับ โดยในหัวข้อในงานมีแข่งอะไรบ้าง แล้วก็ deck ที่จะเจอนะครับผมมีอะไรบ้าง แล้วก็โปรโมชั่นซื้อของนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับผมโดย deck ที่จะเจอส่วนมากผมจะพูดแค่ฝั่งภาษาไทยนะครับผม มาเริ่มกันที่วันเสาร์ครับผมวันเสาร์นะครับ มีบัดดี้ไทยครับผมชิงโกซีดนะครับค่าสมัคร 100 นะครับ แล้วก็ที่ 1 ได้เป็นเงิน 2,000 แล้วก็ได้ของอย่างอื่นนะครับ แล้วก็แข่งทีม 3 เป็นบัดดี้ battle แล้วก็แวนพรีเมียมครับผม ค่าสมัครก็ 150 บาท แล้วก็รางวัลที่ 1 ทั้งทีมได้เงิน 3,000 แล้วก็ได้ของอื่นเพิ่มเติมนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ใครต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม กดลิงก์ไปอ่านได้เลยนะครับผมที่หน้าเพจไทยบัดดี้ไฟแล้วก็ไทยแวนการ์ดนะครับ แล้วก็ ฝั่งญี่ปุ่นนะครับผมวันเสาร์ก็จะมีรีเบิร์ตค่าสมัคร 50 รางวัลที่ 1 ได้เงิน 2,000 แล้วก็แวนดี JP ทีม 3 ค่าสมัคร 390 รางวัลที่ 1 ได้ 6,000 บาทนะครับผมแล้วก็ของอย่างอื่นแล้วก็เหมือนได้ seed แข่งด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นดิจิมอนครับ ค่าสมัคร 50 รางวัลที่ 1 ได้เงิน 2,000 แล้วก็ได้ของอย่างอื่นนะฮะ แล้วก็ต่อไปครับผมวันอาทิตย์ครับฝั่งไทยครับ เป็นแวน V นะครับ Format V ชิงโกซีครับผมค่าสมัคร 100 แล้วก็ได้ draw gift เป็นตัวนี้เลยครับซีซีรูนะครับผม แล้วก็ที่ 1 ได้เงิน 2,000 แล้วก็ได้ ของอย่างอื่น แล้วก็ต่อไปเป็นแข่งทีม 2 คนนะครับผมบัดดี้ไฟนะครับผมก็จะเป็นค่าสมัครน่าจะ 100 หรือไม่ก็ 150 นะครับผม แล้วก็แข่งทีมก็จะเป็นเล่น 2 คนนะครับผม ก็น่าสนใจไปอีกแบบนะฮะ ไปต่อครับ อันที่บูธสอนเล่นครับผมก็มีบูธสอนเล่นนะครับ ใครเป็นมือใหม่นะครับผมก็มารับการสอนเล่นได้นะครับ แล้วก็มีถ่ายรูป add ไลน์ครับผม ถึงไม่ได้แข่งนะครับผมแต่มาถ่ายรูป add ไลน์นะครับ ก็ได้ promo ตามนี้นะครับผมก็จะมี Protect มีเวทเซตดักเน็ตแล้วก็Accel 1นะครับ แล้วก็เวทแล้วก็ของ Battle ประมาณนี้แล้วกัน แล้วต่อไปครับผมซื้อของครบ 200 นะครับผมและ 500 แลกอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ 200 และ 500 ใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับผมจะแบบซื้อมา 500 200 ชั้นก็ได้ 500 ชั้นก็ได้ น่าจะไม่ใช่นะครับ มาถึงใบแรกครับผมโปร200ครับผมเป็น ของแจ็คไนท์ครับ หยิบ soul ขึ้นมือได้เมื่อเข้า soul จ่ายหนึ่งเลือด ใบที่2ของผมเป็นตัดเวทนะครับผมของแล็กนะฮะที่โดน limit เหลือใบหนึ่ง แล้วก็อันที่3ของผมเป็นบัดดี้แกนดิสนะฮะเอามาเล่นกับเจมโคนหรือ 5 เขาหรือเรือรบหรืออะไรก็ได้ครับที่เป็นดากอนโบแล้วก็ฮีโร่โบแล้วแต่จะใส่เพราะมันชี้คุณลักษณะฮะแล้วก็อย่างที่4ครับผมเป็นดอ PG ของแล็กนะฮะแล้วก็อันที่5ครับเป็นฟอส2ครับผมเป็นน่าจะเป็นฟอยล์ฟอยล์หมดนะครับผม 1-5 นะฮะที่ผมเรียง list เลขเอาไว้นะครับ แล้วก็โปร500ครับผมเป็นตัวของ Aqua น้องชื่ออควาที่เป็นเกรด2ของเมอร์บิวดาที่สามารถยกเพื่อนขึ้นมือได้ ก็เรียกได้ว่าเหมือนเอามาทำ wave ทำ loop ทำหลุมทำอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเล่นกับโทรโข่งหรืออะไรนะฮะก็ไปลองดูนะผมก็เป็นใบใช้นั่นเองนะครับผมเก่งมาก แต่หลักๆก็เล่นคู่กับเลซอเต้นี่ก็คือแบบดีฮะแล้วก็ต่อไปครับผมเป็นใบอีกใบหนึ่งของบัดดี้จะเป็นเล่นกับเรือรบ ถ้าผมจำไม่ผิด ครับผมก็ประมาณนั้นนะครับ ต่อไปครับเรามาถึงคอนเทนต์นี้ครับผมที่ผมเชื่อว่า น้องๆก็อาจจะอยากรู้นะผมว่าในงานผมจะเจอ deck อะไรบ้าง เราจะได้จัด deck ไปถูก อะไรประมาณนี้ครับผมโดยข้อมูลตรงนี้นะฮะมันจะเป็นผมเพียงคนเดียวนะครับผมเป็นความคิดเห็นของผมเพียงคนเดียวเลยนะครับก็ถ้าฟังแล้วมีประโยชน์ก็ฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ มาถึงกันที่วัวแรกครับผมขึ้นรูปแรกครับเป็น Summoner ครับผมเป็นแล็กนาล็อกนะผมแล็กนาล็อกครับที่เพิ่งโดนแบนไป2ทีแล้ว ผมรู้สึกว่า ก็ยังพอเล่นได้อยู่ยังพอทูๆไทยๆได้นะครับก็จะมี item อันนี้แหละครับที่ช่วยทำกระดานแล้วก็ เดี๋ยวค่อยไปขึ้นคาร์ดต่ออะไรประมาณนี้เป็นต้นแต่ว่าตัว deck ก็ยังขาดเรื่อง ยิง life นะครับผมโดนยิง life มากๆก็เล่นไม่ไหวนะครับ โดนห้ามใส่พรเทพนั่นเองนะครับผมมีผลนะฮะ ใน ban list นะครับผม ประมาณนี้แล้วกันทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ส่วนไบโอมดันก็ เป็น deck ที่เอามาปิดเกมแล้วกันแต่ก็ไม่ได้กระดานแข็งมากนะฮะ แล้วก็ต่อไปเป็นโซเดียนะครับผมรีบี จริงๆผมอยากจะพูด Origin Cloak ก่อนก็คือโซเดียกเนี่ย เขาเอาไว้แก้ Origin Cloak เลยครับเจมโคนเนี่ยโดนแน่นอนคือห้ามเล่น Final Phase คือเจมโคนก็แทบจะเก็บ deck ไม่ต้องเล่นแล้วฮะ แล้วโซเดียกผมมีเทคที่มือ2แล้วเป็นเคาน์เตอร์ครับ rest การ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งแล้วก็จะเล่นกับเทคพวกห้ามลุกอะไรประมาณนี้ผมแต่เจอแรกที่เป็น Summoner นี่ผมบอกเลยว่าตึงมากเพราะมีการ rest ไม่พอมีทิ้งมือ2สเปรย์ออกมาได้ก็จะเป็นเหมือนงูกินหางประมาณว่า แล็กชนะโซเดียกโซเดียกชนะเจมโคนเจมโคนชนะแล็กอะไรประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้นะครับสำหรับ3 tier บนที่ผมว่าดีอยู่ แล้วต่อไปเป็นวินแฮร์รี่ครับผมก็จะเป็นเหมือน anti meta แต่ก็ anti จนจะกลายเป็น meta ก็เรียกว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าเป็น deck ที่ snipe กองอีฝ่ายแล้วถ้าอีฝ่ายไล่เวทก็คือต้องเอามา โซนสมบัติพิเศษมันทำให้รีเวทกลับไปไม่ได้ครับผมก็จะหนักๆหน่อยแต่ว่า deck แฮร์รี่เป็น deck ที่เรียกว่าเน้นตั้งรับแล้วกันประมาณนั้นนะครับแล้วก็ถ่วง deck เรารู้ไหมก็ปา Impact ระเบิดสมบัติแล้วก็ยิงไล่เขาตายคร่าวๆประมาณนี้ ต่อไปกันที่ Gem Clone ครับผม Gem Clone ผมว่าไม่ต้องพูดเยอะแล้วกัน เพราะว่า patch ที่แล้วเขาก็ มี เล่นเล่นท่าปกติท่ากาโอตีแล้วก็ Assemble ห้าม ลิงก์ห้ามยกเลิกอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็มีใบใหม่แต่ผมไม่ได้ใบใหม่มาจะเป็นรีบีมาแล้วนะครับผมก็ถ้ารีบีก็จะเปลี่ยน buddy ครับผมเป็นใส่ Impact ของแต่ละ World ได้อะไรประมาณนี้ แล้วคราวนี้เขาก็จะเล่นเป็นท่าโมกองหรืออะไรกันแล้วแต่ครับผมอยู่ที่ว่าเขาใส่ Impact เป็นอะไรเป็น ถ้าเป็นหลักๆก็จะมีสายโม่อาบิเกลโม่10โม่9แล้วก็มี กาโอที่เป็นเบา Impact เบาตีห้ามยกเลิกตีห้ามลดอะไรก็ว่าไป แล้วก็มีแจ็คไนท์ที่จะมาช่วยในการหยิบ soul หรือว่าห้ามยกเลิกอะไรประมาณนี้ผมที่ใส่กันคร่าวๆ แล้วก็มีอีกอัน จะเป็นDungeon World ที่เป็นบวกคีตามวัวต่างอะไรอย่างนี้ครับผมก็จะตัว รีบีสตาร์ท2คีแล้วก็บวก ชื่อต่างก็ตามนั้นแหละครับ ตี โป้งนะฮะก็จะเป็นเหมือน first turn kill หรือ first turn kill คือเป็นจบได้ใน turn แรกนะครับ หรือเป็น one turn kill ที่แบบ turn เดียวก็ปิดเกมได้อะไรเงี้ยผม ก็อยู่ที่ว่าน้องๆจะจัดเล่นกันนะผม แต่ว่าโดยตัว deck ก็ถือว่ายังไม่เสถียรมากนะครับ เพราะว่ามีการ์ดแค่ใบเดียว มาจากชุด FD ที่เพิ่งออกล่าสุดนั่นเองครับผม ใครที่ต้องการเก็บก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ แล้วก็มีสุ่ม flag สีดำด้วย แล้วก็ต่อไปครับผมเป็นมุกเกนดำครับผม มุกเกนดำนี่ก็เริ่มเห็นมากขึ้นนะครับ เพราะว่าบาง deck ก็มีการทำลาย บาง deck ก็ไม่มีการทำลาย แต่ส่วนมากก็มีการทำลายแหละครับ แต่ว่าก็ยังมีน้องเล่นมุกเกนดำกันอยู่นะครับผม เพราะว่า deck ค่อนข้าง flow เรื่องเลือดนะครับ แล้วไม่มีการยิงคือก็เทียบว่าแพ้กระดานเลยดีกว่า แล้วก็ต่อไปเป็นTriple Buddy นะครับผม เป็นคามิยาที่ผมเอาเวขึ้นมานะครับ เป็นฟาโรนะครับ ก็สำหรับ Triple Buddy ก็เรียกได้ว่า เก่งเหมือนเดิมนะครับผมก็ไม่มีอะไร ก็จะเป็นท่าเดิมนะครับ ยืน 3 ตัวตรงกลางลาห้ามลุก แล้วก็มีบัลลังก์ที่เอาไว้กันลาตายทีหนึ่งแล้วก็มีโล่ ที่มี2มีซ้ายขวาหรือมี 2 ตัว เจ็บหนึ่งเลือดไล่เสร็จเอาขึ้นมือก็คือยกเลิกตีแล้วก็ห้ามลุกอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผม ก็เป็น deck หนึ่ง deck ที่ดีฮะ ก็ลองจัดเล่นดูได้เพราะใส่มิสเลียได้ใส่ตัด phase แรกได้ ทำได้ทุกอย่าง ดี แล้วต่อไปครับผมเป็น slash wyvern ครับ ก็รู้กันอยู่ครับ G Boot View ครับผม G Boot View เป็น deck ที่ ถ้า อีกฝ่ายไม่ค่อยมีอะไรขัดนะครับ ก็สามารถมือเยอะขึ้นได้อัตโนมัติเลยครับผม เรียกว่ารวยเลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็เป็น deck ที่ตัด gauge อีกฝ่ายได้ คือเปิดมา turn แรก ยืนตัวที่เห็นฮิวเลือดนะผมดิส2 gauge แล้วก็ เป็น turn ที่เขา charge and draw เสร็จหรือเขา charge gauge อะไรก็แล้วแต่ แล้วเราก็ตัด gauge เขาอีกทีครับผม โดยการไล่ใบฮิวเลือดหรืออะไรก็แล้วแต่ครับผม ก็เรียกได้ว่าเก่งมากๆสำหรับ deck นี้อยู่แล้วครับผมก็ ดีฮะ แล้วก็ไม่แพ้โซเดียกนะเท่าไหร่ด้วยครับผม แก้ได้นะครับ แล้วก็ต่อไปผมเอาดังเน็ตนะครับผมเป็นเฮนรี่นะครับผม เฮนรี่นี่ก็คือ 666เคียก็ตีทีเดียวเอาล่วงนะครับผมก็ ด้วยที่แผ่น deck นี้ก็ฟาร์มเยอะก็จริงนะครับ แต่ว่าใบกันอาจจะ ไม่ค่อยแข็งมากกับอันนี้มันห้ามลดห้ามยกเลิกมัน คือสุดมากครับ ก็ต่อยเข้าทีเดียวก็ ตายเลยครับคร่าวๆอย่างนี้เลยครับผมสั้นง่ายๆ แล้วก็ต่อไปเป็น Darkness ที่เป็นเพิ่มเข้ามาก็คือเป็นอาบิเกลครับผมไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับอาบิเกลรู้กันอยู่ครับผมว่าโม9โม10ที่เป็นตัว deck ของเขาเองก็น่ากลัวมากนะครับผมเพราะว่าถ้า deck พวกนี้ครับ ทั้ง 8 ภาพเนี้ยโดนอาบิเกลเริ่มก่อนก็คือ เซตของยากมากๆ ประมาณนี้แล้วกันนะผมก็น้องๆอาจจะใส่Generic เป็นสายรุ้งอะไรไปก็ได้ครับผม ก็ลองไปจัด deck ดูนะครับ ให้ตรงกับ patch นี้แล้วก็ ลองไปแข่งที่งานสำโรงได้เลยนะครับ ต่อไปครับผมเป็นคอนเทนต์ของ Vanguard นะครับผม Vanguard นี่ V ภาคนี้ผมมองว่า Force Accel เป็นใหญ่ค่อนข้างนะครับ ไม่เคยมี Protect นะครับผม รูปผมเอา Protect มาคือน้อยมาก มาเริ่มกันที่ใบแรกครับผมเป็น แล็กแล้วกัน เป็น Accel 2 เนาะ ก็โดน banlist ไปแล้วนะครับผม แต่ว่า banlist หนังสือออกไป แต่ผมมองว่ามันก็ยังตีได้หลาย wave อยู่ดีครับผม แล้วก็ คือถ้าเป็น deck ตีแล้วไม่มีอีกฝ่ายไม่มีใบเคลียร์ครับ ผม เรียกได้ผมจะพูดประมาณว่า Accel มี 5 ช่องแล้วกัน แต่คุณเล่น Force อ่ะ คุณมีอยู่ 3 ช่อง แล้วการที่คุณ 3 ช่อง คุณจะไปตี rear guard เขาจริงๆเหรอ อันนั้นก็จะอยู่ที่เทคนิคการเล่นของแต่ละคนนะครับผม แต่เราคิดง่ายๆนะครับ เขา 5 เรา 3 แต่ว่า เรา ถ้าเป็นแบบมาเจที่แบบไม่มีใบยิงอะไรครับผมก็ต้องวิ่งไปตีอะไรครับผม ซึ่งมันเขาไม่ตีฮะเขาตี van อยู่แล้ว แล้ว deck แมวก็ ชิลก็ค่อนข้างเยอะ เปลี่ยนมือเยอะ ก็เซตมือง่ายครับผมเล่นง่าย แล้วมีตัวเกรดหนึ่งครับผม ที่ ride อย่างถูกต้องนะฮะ ผมพูดอย่างนี้แล้วกันก็สามารถ search เกรด2เกรด3คือชิลเลยฮะ เล่นได้สบายๆครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็มีออเดอร์หนังสือนะครับผม ที่บอก ออเดอร์ใบละ2,000หนังสือเกรด2เอ้ยหูแมวเกรด2ครับผม ก็ง่ายเลยครับ มันทำให้ปัดตีข้าม Force ได้ค่อนข้างง่ายครับผม แต่ไม่มีสมุดแล้วก็เหมือนจะเบาลงก็ขอตก2 trig แล้วกัน ประมาณนี้ฮะ ต่อไปครับเป็น Valkyrian deck ม้ามืดครับ ที่เล่นกับรอบนี้ผมคุยกับน้องๆก็คือเป็นเล่นเป็น Force 2 แล้ว แล้วแบบปั๊มกิฟแล้วก็ตีโป้ง70,000 2คิอะไรประมาณนี้ผม ซึ่งตัว deck นี้ผมยังไม่ได้เล่นเองเต็ม 100%นะผม แล้วก็ญี่ปุ่นไม่ได้เล่นนะครับ ค่อนข้างแพงมาก แต่ว่าเป็น deck ที่วูบเดียวอีกฝ่ายก็ตายได้ครับ ก็เจอ deck นี้ก็ต้องกำ trigger PG ไว้ ดอ PG ไว้อันหนึ่งนะครับผม เอามากันนะครับ ไม่งั้นให้วัด van ก็ ผมกลัวเสียเวลาเปล่าแล้วส่วนมากงานแข่งก็จะเป็นแข่งซิงเกิลด้วยนะครับ เพราะ Vanguard คนอาจจะเยอะนะครับ ก็ลองจัด deck กันอยู่นะครับผม แล้วก็ต่อไปครับเป็นเกียร์เสือครับผมที่เพิ่งมาใหม่เลยฮะ ก็เป็น deck Force เหมือนเดิมครับผมก็เก่งเหมือนกันนะครับ น้องบอกว่าดีเลยพี่เป็นเหมือนมี wave ก็ลองดูว่า Force มี wave ก็น่ากลัวนะครับผมทำให้ deck อื่นสู้ได้ยากขึ้นนะครับ เพราะว่า protect เรียกว่าหดไปเยอะ ผมข้ามมาที่ protect เป็นDark Irregular เป็น deck ที่คู่กับคนไทยมากๆเพราะ deck มันก็เก่งเล่นตีลุกหรือทำ soul แล้วบีบกองให้เหลือน้อยๆแล้วก็trigger การันตีอะไรเงี้ยผมก็เรียกได้ว่าสุดนะครับ แล้วก็มีขอการ์ด3ใบอะไรประมาณนี้ครับผมทำให้ deck Force นะครับผมการ์ดยาก Accel การ์ดยากครับผมต้องเอาตัวเล่น3ใบไปปาการ์ดให้นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นกลับมาที่ Vanquish นะครับผมโหกลับมาที่ Vanquish Vanquish นี่คือ wave หนัก wave หนักมาก แล้วก็ยิงกระดานก็ค่อนข้างโหด แล้วก็ตีดันทีเดียวร่วงได้เล่นกับแจ็คกี้ช็อตนี่คือสุดมากนะครับผม ก็เป็น deck ที่น่ากลัวที่คิดว่าคนน่าจะเล่นเยอะมากๆ เพราะว่าแกแลกได้นะครับผมอะไรอย่างนี้ แต่ว่าโดนวาคิเลียนก็จุกๆหน่อย แล้วก็ถ้าเขาไม่ตก trig ก็ได้อยู่แล้วครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วต่อไปเป็นเลวอนนะผมเป็นสายใหม่ที่ลบพลัง Vanguard เขา5,000ก็จะเหลือ 8,000 อะไรอย่างเงี้ยครับผม หรือว่าลบมาเจตี้นี่ก็เจอมาเจตี้มันเป็นของแพ้ทางแล้วกันอะไรประมาณนี้ครับผม แล้วก็เลวอนก็จะ wave ใส่นะครับ ลบ Vanguard 5,000 แล้วก็ wave wave นะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเล่น Accel 2 นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นโคโกโรครับ เป็นForce 1 deck ที่ทำ wave ได้ 7 wave แต่ว่าเกรด2โคโคโรโดน limit ไปแล้ว ก็จะเหลือแค่2ใบก็จะทำให้ 7 wave ยากขึ้น แต่ว่าถ้าคุณมีโคโคโรเกรด2อยู่ในมือ คุณก็ wave ได้ 7 wave เหมือนเดิมอยู่ดี ซึ่งก็มารอดูกันนะผมว่าหลังจากที่โดน banlist ไปแล้วจะเป็นยังไงครับผม ผมไม่ได้เอาคุณตาหรือสายอื่นอะไรเข้ามาใส่นะครับ ผมมองว่า Hello Happy World นะครับ เก่ง เก่งอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ได้ประมาทโบอื่นนะครับ แต่ผมขอเอาแค่ Hello มาแล้วกัน ต่อไปครับผมเป็นทาจิคาเซ่ครับทาจิคาเซ่นี่เป็น deck Accel 2 นะครับ แล้วก็เล่นกับสัมภวุธ แล้วก็ยิ่งมีเกรดเยอะก็ยิ่งพลังเยอะประมาณนี้แล้วกัน ก็จะไม่ชอบพวกเจอนารุอะไรเงี้ยผม แต่เจอ deck อื่นก็ได้หมดครับ ชิวๆ แต่ถ้าเจอมาเจก็ถ้าเขาตก2ทีก็แย่ๆครับ ก็ตีไปเรื่อยๆ แล้วก็ต่อไปครับผมเป็นเลซอตเต้นะผมของเงือก เงือกเป็นอะไรที่กว้างมากนะครับ ผมขอพูดโดยรวมก็คือใช้เลซอตเต้คือไงมันก็ค่อนข้างใส่ทุก deck อะเนาะ มันก็จะมี เมโลดี้ที่แบบ ขอวางฟอร์2แล้วก็ตีออก 50,000 60,000 3 เหรียญอะไรเงี้ยฮะ ก็2คีย์2คีย์อะไรเงี้ยผมดันดันดันนะฮะแล้วก็มีคอรัลรีเวียที่เป็นผสมที่เล่นคลิปอยู่ในช่องนะครับผมหรือว่าจะเป็นแบบคอรัลล้วนรีเวียล้วนก็ไปลองจัดดูนะครับ รีเวียล้วนก็เป็นแวนทำ wave ได้ แล้วก็คอรัลเป็น2คีย์ทุกเล่นมาตรฐานนะครับผมก็ลองเลือกว่าจะเล่นสายไหนนะครับประมาณนี้แล้วกัน แล้วต่อไปครับผมเป็น Majesty ครับผมที่เหมือนโดน limit แต่ก็โดน หมาแค่1ใบ ก็ Majesty ใส่สีก็เหมือนเดิมครับก็รอดูกันต่อไปครับก็ ผมเชื่อว่า ก็ยังติด top อยู่นะครับผมเพราะว่า เล่นง่ายครับง่ายจริงๆใครที่มี deck นะครับผมก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับว่า Majesty เป็นยังไงครับผม ก็สำหรับทั้งหมดนี้ครับผมทั้งแวนทั้งบัดดี้นะครับผมก็เลือก deck ที่คิดว่าน่าจะเจอ ประมาณสัก 70% แล้วกันน่าจะเจอแน่นอนนะครับผมเพราะ tier ของพวกนี้คือ เก่งในช่วงนี้นะครับผมสำหรับน้องๆนะครับคิดเห็นว่ายังไงนะครับผมหรือว่าอยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหนเพิ่มนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ